สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
เชื่อเลยว่าบางครั้งการรักใครสักคนก็ทำให้เราอดทนได้ถึงแม้เขาจะทำเรื่องไม่ดียังไงก็ตามแต่เชื่อเถอะนะครับว่าบางการกระทำก็ไม่ควรที่จะปล่อยผ่านหรือว่าให้อภัยเพราะมันอาจจะเป็นเรื่องที่เกินจะรับได้สำหรับผู้หญิงวันนี้นะครับ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกันแล้วส่วนข้อมูลจะเป็นยังไงบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับใน อย่าปล่อยผ่านหากแฟนหนุ่มของคุณมี4พฤติกรรมนี้เตรียมบอกเลิกได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่ 1. ทำร้ายร่างกายการทำร้ายร่างกายเป็นการกระทำที่มันเกินไปจริงๆนะครับเพราะปกติการที่เป็นคนรักกันต้องดูแลเอาใจใส่คอยปกป้องเพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกปลอดภัยแต่แบบนี้นะครับกลับมาทำร้ายร่างกายแล้วยิ่งเป็นฝีมือของคนที่เรารักยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันจริงหรือเปล่านะครับถ้าเรายอมปล่อยผ่านก็จะมีครั้งต่อไปแล้วอาจจะรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นถ้าหากแฟนของคุณมีพฤติกรรมที่ชอบทำร้ายร่างกายแล้วก็บอกเลิกคือหนทางที่ดีที่สุดแล้วนะครับถ้าหากคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเขาไม่หยุดพฤติกรรมเหล่านั้น 2. ติดการพนันการพนันไม่เคยทำให้ใครรวยหากว่าแฟนของคุณเป็นผีพนันตัวยงที่ชอบการเสี่ยงโชคนะครับขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าหายนะกำลังจะมาเยือนเพราะหาเงินมาได้ก็จะหมดไปกับการเล่นการพนันทั้งหมดพอเงินเขาหมดเขาก็อาจจะมาขอเงินจากคุณเพื่อไปเล่นต่อก็เป็นได้แล้วยิ่งพอคุณไม่ให้เขาก็อาจจะทำร้ายร่างกายหรือว่าข่มขู่เพราะฉะนั้นการมีแฟนเป็นนักพนันถือว่าเป็นสิ่งที่สาวๆควรหลีกเลี่ยงออกมาให้ห่างให้ไกลที่สุดเลยนะครับ 3. ปกปิดความสัมพันธ์กับครอบครัวการที่ฝ่ายชายไม่กล้าเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้ครอบครัวของเขารู้เป็นใครใครก็น้อยใจจริงหรือเปล่าล่ะครับเพราะการเปิดตัวให้คนรู้จักของเขาทราบถือเป็นการให้เกียรติเราในฐานะแฟนหรือว่าคนรักของเขาการที่ต้องแอบคบแบบหลบๆซ่อนๆมันก็น่าคิดนะครับหรือว่าคุณรู้สึกว่าไม่มีตัวตนแบบนี้เป็นใครใครก็ไม่โอเคด้วยกันทั้งนั้นแหละนะครับ 4. นอกใจอีกหนึ่งสาเหตุที่คู่รักหลายๆคู่มักจะเจอแล้วจบด้วยการเลิกรากันไปนั่นก็คือการนอกใจนั่นแหละนะครับเพราะความรักเป็นเรื่องของคนสองคนการที่มีอีกคนมาเอี่ยวด้วยมันก็ไม่โอเคแล้วจริงหรือเปล่านะครับและคนที่เรารักจริงๆเขาจะไม่มีวันนอกใจเราเด็ดขาดเพราะฉะนั้นการที่แฟนหรือว่าคนรักของเรานอกใจก็คือการทำลายความไว้ใจของคุณและเขาไม่ได้รักคุณแค่คนเดียวอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเลิกยุ่งด้วยนั่นแหละน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องนี้แล้วนะครับ แล้วนี่ก็คือ 4 อย่างที่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คนรักของคุณทำขอให้คุณคิดแล้วก็ทบทวนให้ดี อาจจะเดินจากมาเลย หรือถ้าคุณรักเขาจริงๆ ก็ควรเตือนสติเขาแล้วให้โอกาสเขา แต่ถ้ามันเกินเยียวยาจริงๆ การเดินออกมาก็เป็นทางออกที่ดีที่สุด การมีความอดทนเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องอดทน จริงหรือเปล่าครับเพื่อนๆ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ